LINE.
สวัสดีครับ เอาละครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ย เราออกเดินทางกันเลยนะครับพร้อม งั้นเปิดเพลงฟังไหมครับ กลางวันนี้เราจะทานข้าวที่ไหนกันดีครับเนี่ย
ระดับโจศักดิ์ชานารีเนี่ยขอเคลมชิซุกะที่โตเกียวหน่อยเว้ย
ถึงธิดาจะซื่อสัตย์กับอยุธยา แต่เพื่อโจศักดิ์เพื่อนร่วมทีม โตเกียวก็โตเกียว เฮ้ย
โตเกียว อ๋อ โตเกียวบางยะ แถวทองหล่อไปครับไป
ปักกิ่ง ปักกิ่ง แผ่นดินเกิดบรรพบุรุษของเรา
อย่าซื้อ อย่าซื้อ อย่าซื้อ
ซื้อเลย ซื้อทั้งหมู่บ้านซื้อทั้งอาคารซื้อทั้งโรงแรมสร้างทับที่ห่วงซุยตระกูลแมมให้หมด
สาแกใจอิธิดานะ
เล่นเกม งั้นกลางวันเนี่ย แวะแดกหนูนาปิ้งข้างทางแล้วกันนะ <laughs> ไปครับ ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวยังไปไม่ได้
ใช่แล้วครับ พายุทรายเนี่ยกำลังพัดถล่มใครบางคนอยู่ใช่ไหมล่ะครับ
โอ๊ย ไม่เป็นไรฉันจะรอดไปให้ได้ ธิดาฉันฝากจัดการสองตัวนั้นด้วย
ผ่านไปเลยติดเกาะล้างอยู่ ช่วยด้วย
ตี เมืองเราได้จัดวง
<laughs>
เงินดีขนาดนี้ จะซื้อให้หมดเลย
สุดยอดเฮียซื้อฮวงซุยอาม่าเรากลับมาด้วยนะครับเฮีย
ได้สิ
โอ้ยอาม่ามีที่นอนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาดีฟกูก็จะซื้อ
เมาดีฟ
โลมแพงเหรอกูก็ซื้อเอาสิมาสิ
เฮียอะไรใจเย็นก่อนเดี๋ยวคนจะคิดว่าเราเป็นสามล้อถูกหวยนะครับเฮีย
จะซื้ออะไรก็ซื้อไปแต่อย่าลืมเหลือตังค์มาจ่ายค่าผ่านทางที่นี่ด้วย
ที่ไหน
นิวเดลีไงอีนี่นายจ่ายยังไงก็ต้องจ่ายมายังไงก็ต้องจ่ายมาเลย
3M เพราะฉันสร้างแลนด์มาร์คเวลา
3M กระจอก
เฮีย ตอนนี้เราเหลือเงินไม่พอแล้วนะครับ
เฮียล้มละลาย
ล้มละลาย ทำไมน้องธิดาทำกับเฮียอย่างนี้
เฮียไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้มือเฮียเอง ฮะกลับมาจุดเริ่มต้น
โอ้ยไม่ต้องกลับนี่เรายังอยู่จุดเริ่มต้นยังไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ไหวแล้วโว้ยโหลดให้เขามั่งจี
โอ้ยง่ายมากเลย แค่เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store Search LINE Let's Get Rich เกมเศรษฐีจะโหลดมาเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นทีมก็ได้ โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เสียงเราเป็นอะไรเนี่ย
LINE.